มหามงคลเฉลิมชนมพรรษา องค์มารดาแห่งราชชาติสยาม รอยพระบาทย่างไปในเขตคาม คือให้ความร่มเย็นเป็นสุขใจ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัทดวงมาลีมณีจันทร์จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เครื่องสำอางแอสกินเอ็กซ์ไซส์
ให้เพื่อนดูด้วย
โอ้ย
อะไรเนี่ยโอ๊ย ไหนไหนไหนขอดูใกล้ๆหน่อย
ใกล้ไป
ไม่ใช่
ใกล้ไป
ทำกันอย่างนี้อ่ะ
โหอ้าย ใครที่จะมีเรื่องวะ
อะไรเนี่ยพวกแกอะไรกันเนี่ยจะทำท่าอย่างไงจะไปกินใครอ่ะ
มีเรื่องเอนจอยอ่ะจะไปตบเขา
ฮะ
เดี๋ยวเอนจอยจะไปตบอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
หูก็มีคนอ่ะมาโพสใน Facebook เอนจอยว่าเตรียมพบกับเอนจอยว่าแน่จริงเหรอ แบบนี้น่ะมันท้าทายกันชัดๆยอมไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวจอยใจะเย็นๆนั่นมันชื่อช่วง
ใช่
ใครเขาว่า enjoy เลย
ไม่รู้อ่ะคราวหลังนะนัดเคลียร์แล้วก็ไม่มาเจอเนี่ยโหแล้วก็มาท้าว่า enjoy แน่จริงเหรอตัวเองก็ไม่แน่นี่โถ
แล้วไปนัดเจอเขาที่ไหนอะ
เอนจอยไปนัดเจอที่ซอย70และเอนจอยก็ไปรอเขาที่ซอย70ก็ไม่มาสักที ไม่แน่ไม่แน่
ไปถูกซอยหรือเปล่า
ไปถูกแน่นอนพี่โซไม่ผิดเอนจอยดูป้าแล้วซอย70สะ60ได้50ใช่ปะวะ
โอ้ยแกก็ได้พาเอนจอยไปจูนสมองหน่อยดิ
โอ้ยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อะไรเอนจอยมาทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะเราไม่ใช่อันธพาลจะมาตบตีอะไรกันเนี่ยโอ้โหใช้ไม่ได้เลย นี่ไม่ต้องมายืน เนี่ยพวกเนี้ยก็ไม่รู้จักห้ามน้องเลยใช้ไปตบตีอะไร
เฮ้ยเปล่าไม่ได้จะไปตอบ
ตานก็เปล่านะ
มีก็เปล่า
อ่ะถ้าไม่ช่วยจะตามมาทำไมอ่ะ
นี่มาถ่ายคลิปไปประจาน
โอ้ ยพวกนี้นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ จะมาถ่ายคลิปอะไร เวลาเห็นคนเขาจะตบตีกันเนี่ย เราก็ต้องไปห้าม
ห้ามต้องไป
ห้าม
เราก็ต้องไปห้ามไม่ใช่ว่าไปเนี่ยถ่ายคลิปเข้าใจไหมไม่ได้เรื่องเลยนะนิสัยไม่ดีเลย
ห้ามอย่างเงี้ยแบบอย่า
ไม่ได้
อย่าตีกัน
นี่ไม่ได้ โทรศัพท์เนี่ยเขามีไว้ให้คุยกันมากขึ้นนะ ไม่ใช่ให้มาเกลียดกันโอ้ยพวกนี้นี่นะ
เอาลงเอาแรงนี่ไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้ดีไหมดีกว่าอัดคลิปไปลงอะไรอยู่ลงอยู่เนี่ยไม่ใช่เลย ถึงจะไม่ได้ทำอะไรให้ประเทศชาตินะมีประโยชน์ขึ้นมา ก็ทำอะไรให้ตัวเองอ่ะรู้สึกว่าตัวเองมีแบบมีค่าแล้วก็มีประโยชน์มากกว่านี้
ฟัง
พูดไปพูดมาวนๆมาไม่วนหรอก
จะบอกเลยว่าพัตเตอร์พูดได้ดีมากๆเลย
ความหมายเดียวกัน
คือถ้าอยากจะตบนะ ต้องตบให้ได้ดีแบบพี่เขาตบเพื่อประเทศชาติ
ตบเพื่อประเทศชาตินี่มันคืออะไรยังไงทำไมมีแบบดูยิ่งใหญ่จัง
โซนี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย ตอนนี้นะพี่ๆทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยเขาติดอันดับ top 10 ของโลกแล้วจ้า
ตัวเล็กๆแบบเอเชียเนี่ยนะ ติดอันดับโลก
yes คนไทยเรานะ ถ้าตั้งใจทำอะไรนะ บอกเลยจ้ะว่าไม่แพ้ชาติใดในโลก นี่ก็เห็นเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยพลังเหลือๆใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนจากอะไรตบตีอะไรมั่วๆกันน่ะ ไปเป็นทำแบบตามรอยพี่ๆเขาดีกว่า
แสดงว่าวันนี้เราจะมาเล่นวอลเลย์บอลกันใช่ปะ
แน่นอนจะมีล่า เป็นพี่นะก็ต้องพาน้องๆไปทำอะไรที่มีสาระและประโยชน์อยู่แล้วแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องขออุบไว้ก่อนนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะต้องไปพบกับเรื่องราวดีๆกันก่อนในช่วง
ให้จริงเหรอ
ช่วงให้จริงเหรอ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเฮ้ยจริงเหรอ อยากให้คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพาสเตอร์มาร้องเพลงอะไรเนี่ยนั่งร้องเพลงแมวเนี่ยนะอยากให้คนมาเลี้ยงเหรอ
เอ้ยเอมี่ไม่ใช่ก็อยากร้องเพลงไง
ร้องเพลงแมวเนี่ยนะพาสเตอร์เลี้ยงหมาไม่ใช่หรอ
โหเอมี่ก็อยากฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวบ้างป่ะ
โหยพาสเตอร์ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเนี่ยนะเขาเอาไว้ใช้กับแฟชั่นจ้า
เอ้า นี่ที่กำลังจะพูดนี่ก็เป็นแฟชั่นเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่แฟชั่นของคนแต่เป็นแฟชั่นของน้องแมวไง
อะไรอะพาสเตอร์
ก็คือ Twinkle Touch ไง เป็นแบบเครื่องประดับอุดก้นน้องแมว
ฮะเครื่องประดับอุดก้นน้องแมวเนี่ยนะมันเป็นยังไงอะมันจะมีเหรอพาสเตอร์
มีจริงสิเอมี่ไม่อยาก spoil เลยเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่า
อุ้ยไปเลย
โอเค Twinkle Touch เครื่องประดับสุดเฟี้ยวที่เรียกได้ว่าแมวตัวไหนเห็นเนี่ยต้องเหลียวมองกันเลยทีเดียวหากเพื่อนๆกำลังประสบปัญหาก้นแมวไม่สวยเวลาถ่ายภาพไม่ว่าแมวเพื่อนๆเนี่ยจะหันหลังใส่หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีเครื่องประดับนี้รับรองว่าจะทำให้แมวของเพื่อนเนี่ยดูน่ารักฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากขึ้นเป็น10 เท่าเลยทีเดียว น่าสนใจละสิแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจจริงๆแล้วก็ต้องเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าเจ้า Twinkle Touch เนี่ยเป็นแค่เรื่องขำๆของ Cat Clip เว็บขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงที่มีชื่อเสียงนั่นเอง <laughs> เป็นไงล่ะเอมี่ขำๆสะเก็ดเดือนใช่ไหมล่ะ
โอ้โหพาสเตอร์ก็นึกว่าจะมีจริงถ้ามีจริงๆเนี่ยนะจะซื้อให้แบงค์ร้อยเลยแหละ
โอ้ระดับแบงค์ร้อยนี่ไม่ต้องนะแบงค์ร้อยนี่เวลาเขาเจอกล้องนะเขาจะเล่นเป็นธรรมชาติมากเลยคือการแสดงนี้ไปส่งมาเรียนดี
เหมือนเจ้าของเลย
เอ้ยไม่เหมือนกัน
เหมือนเลยแบบ
เอ้ยไม่ใช่ไม่เหมือน
โอ้พาสเตอร์แต่อยากจะบอกว่า mission ของเราเนี่ยนะคะไม่ใช่การแสดงเลยเพราะว่าเล่นจริงเจ็บจริงไม่ใช่ stand-in ไม่ใช่ stunt เลย
แต่จะเป็นยังไงต้องไปรอดูกันนะครับ
ในช่วง
แน่จริงเหรอ